สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อี พี ที่ สอง นะครับ ในซีรีส์ Creator โอ เอส ใน Master Class ของเรานะฮะ ก็ใน อี พี นี้เนี่ยผมจะพามาเจาะลึกใน Folder Idea Bank นะฮะ ในหนังสือเล่มหนึ่งผมจำไม่ได้นะ แต่เขาบอกว่าไอเดียคุณจะเจ๋งขนาดไหนหรือดีขนาดไหนนะฮะ มันก็เป็นสิ่งที่ไร้ค่าครับ ถ้าสมมติคุณไม่ได้เอาออกมาใช้จริงได้นั่นเองนะฮะ ส่วนสำคัญก็คือเราควรที่จะมีที่เก็บให้มันครับ ก็คือส่วนนี้แหละ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ไม่เสียเวลาฮะ ไปครับทุกคน กลับมาอยู่ที่ส่วนตรงนี้ของเราเหมือนเดิมนะครับ Idea Bank ใช่ไหมที่เราทำไปใน อี พี ที่แล้วเนาะ ทีนี้เนี่ยเราก็เริ่มมาลองสร้างงานของเราดีกว่าเนาะว่าจะเป็นงานแนวไหน สมมติคุณมีรีวิวแล้วกัน รีวิวปากกาลูกลื่น อ่ะ รีวิวปากกาลูกลื่นครับ เซฟครับ อ่า โอเคครับ ทีนี้เนี่ยก็เราก็มา assign งานครับว่าเป็นของใครนะฮะ อ่า เป็นของผมครับ เราจะเริ่มต้นวันนี้นะฮะ สิ้นสุดวันไหนดีครับ วันศุกร์ปึ๊บ อ่า เวลาเท่าไหร่ ไปครับ อ่า ได้วันสิ้นสุดเวลาเนาะ priority ฮะ เป็น high แล้วกันครับ มีเร่งด่วนบ้างนะฮะ ทีนี้เราก็มาส่วนของหน้างานของเราครับ เห็นไหมฮะ อันนี้คือหน้างานของเราเนาะ หน้างานของเราเนี่ยมันก็จะมี description นะฮะ description เนี่ยเราก็ใส่ไปสมมติอาจจะมีต้องมีอันนี้ก่อนก็ได้ครับคำอธิบายใต้คลิป ใช่ไหมครับ มันต้องมีคำอธิบายใต้คลิปเนาะ มีอะไรอีกอะ hashtag อ่า แล้วก็มีอะไรอีกนะ อืม tie in เอาเป็น tie in แล้วกัน tie in สินค้า สินค้า ทีนี้เราก็ตั้งหัวข้อนี้เป็นหัวข้อใหญ่เลยก็ได้ครับ เห็นไหม คุมแล้วก็กดเป็นตัวใหญ่ได้เลย คุณจะเปลี่ยนสีก็ได้นะ นี่ง่ายๆ อ่า อย่างนี้ครับ ทีนี้ถ้าคุณได้ไอเดียมาจาก เอ ไอ หรือว่าได้ทุกอย่างมาใช่ไหมคุณก็เอามาใส่ในนี้ได้เลยนะ ข้อมูลต่างๆนานาเนาะ ใน ClickUp เขาจะมี เอ ไอ นะ มันสามารถช่วยให้เราเขียนข้อมูลหรืออะไรต่างๆ whatever ที่ เอ ไอ มันทำได้ให้คุณได้นะครับ ในช่องนี้เลยก็คือกด slash ขึ้นมานะฮะ นี่ครับ slash ฮะ แล้วก็กดตรงนี้ครับไว้ สมมติผมอยากสร้างคำอธิบาย คุณพิมพ์ภาษาไทยได้เลยนะ สร้างคำอธิบายเกี่ยวกับให้หน่อย นี่ฮะ ถ้าสมมติคุณโอเคนะฮะ คุณก็กด insert to below ได้เลยครับ นี่ นี่ครับ มันก็ได้แล้ว ใช่ไหมฮะ อันนี้ก็ลบไป หรือว่าคุณไม่ชอบคุณก็ไปเอา เอ ไอ ส่วนอื่นมาใช้ก็ได้นะ แต่ว่าอันนี้มันก็แค่เพิ่มความสะดวกเฉยๆเนาะ ก็แฮชแท็กอะไรก็ว่าไปครับ คุณก็ทำได้เลยนะฮะ ถ้าใครไม่ได้มีหน้าต่างอย่างนี้ผมลืมบอกนะ ผมเจอก็คือตรงนี้นะฮะ มันมีสามแบบ คุณก็มาเลือกเอานะครับ ก็ผมก็เลือกเป็นแบบนี้แล้วกันเนาะ ให้มันเด้งขึ้นมาแล้วกันนะครับ ทีนี้ต่อมานะฮะ ก็คือตัว custom field ครับ ตัวนี้เราอาจจะต้องมาตั้งก่อนนะฮะ ว่าเราอยากใช้แบบไหนนะครับ อย่างเช่นตัว custom field เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าฟรีจะใช้ drop down อะไรได้ไหม ผมว่าผมไม่แน่ใจว่ามันจะใช้ได้ไหมนะครับ เอาเป็นว่า ในหน้างานของเราเนี่ย ตรงนี้ใช้ฟรีที่เห็นนะ สมมติมันเป็นงานรีวิวใช่ไหมครับ เราก็มาตั้งเลยว่า อันนี้มันเป็นงานรีวิวนะ งานรีวิวครับ ในหน้างานนี้มันก็จะมีติดแท็กว่ามันเป็นงานรีวิว มันมีอะไรบ้างเนาะ ทีนี้มาส่วนตรงนี้ครับ ผมอยากให้คุณมาดูส่วนนี้นะ ก็คือมันเป็นงานย่อยของเรานะครับ งานย่อยนี้มันจะมีอะไรบ้าง สมมติมันจะต้องมีปก เอ่อ มีอะไรอีกอะ ลิงก์สินค้าจากลูกค้าก็ได้ครับ อ่ะ คุณก็ add ไปนะครับ ใครรับผิดชอบอะไรก็ว่าไปฮะ อ่ะ เป็นผมแล้วกัน มีคนเดียวแหละ ตรงนี้นะฮะ <laughs> ถ้าทำถึงตรงไหนอยู่คุณก็มากดเอานะฮะ ใน status ต่างๆ คุณก็อาจจะไปเช็ค list ตัวเองเนาะว่าคำอธิบายใต้คลิปมีหรือยัง ใต้คลิปอะไรเงี้ยที่เราสร้างไปเมื่อกี้เนาะ เพื่อมาเป็นการ checklist ตัวเองนะฮะ อ่ะ กด enter ต่อนะครับ อ่ะ ทีนี้มันจะมีอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเราต้องมานั่งพิมพ์อย่างเงี้ย มันเหนื่อยเปล่าๆฮะ ก็ผมจะมีทิปนะครับ ก็คือเราเข้ามาตรงนี้ฮะ ส่วนตรงนี้เลยนะครับ นี่ช่องว่างนี่แหละ แล้วเราก็กดให้ เอ ไอ มันเขียนช่วยเลยนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะฮะ อ่ะ ผมเขียนไว้อย่างนี้นะครับ ก็คือช่วยสร้าง checklist สำหรับงานรีวิวปากกาลูกลื่นให้หน่อย สิบ ข้อ ผมก็ให้มันเขียนเลย อืม แล้วก็ copy เลยนะฮะ พอเรา copy เสร็จแล้วเนี่ย เรามากดช่องว่างตรงนี้ครับ แล้วเราก็กด Ctrl V หรือ Command V นะฮะ ทีนี้มันจะขึ้นมาตรงนี้ครับ ให้เราสร้าง checklist ให้คุณเลยไหมอะไรพวกนี้ ได้ครับ นี่แหละ จัดเลย นี่ ได้มาเลยฮะ สิบ อย่างนะฮะ ทีนี้เราก็มาค่อยมาแก้เล็กๆน้อยๆส่วนประกอบส่วนนี้เอาแล้วกันเนาะ ประมาณนี้ครับ ก็เป็นทิปเล็กๆน้อยๆฮะ ทีนี้เราจะมาดูหน้างานของเราว่ามันจะควรควรที่จะมีอะไรให้เราใช้ได้บ้างนะครับ อย่างเช่น เออเรามีแท็กแล้วใช่ไหมฮะ เราสามารถทำเป็น dropdown ได้ไหม หรือว่าทำเป็น text ได้ไหมฮะ ก็คือ custom field นี่แหละ เรามากดบวกตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ add column นะครับ แล้วเราก็ลองดูว่าเราจะสามารถใช้อะไรได้บ้างนะฮะ สมมติว่าคลิปนี้มันเป็นคลิป Reel ใช่ไหมฮะ เราก็มาสร้าง dropdown เพื่อให้เราดูว่ามันเป็นประเภทวิดีโอแบบไหนเนาะ ท้ายวิดีโอแล้วกันนะฮะ วิดีโออย่างเงี้ยครับ ง่ายไหมฮะ Reel ครับ เก้าต่อสิบหก อ่ะ ใส่ไปเลยนะฮะ long video ครับ สิบหกต่อเก้า แล้วก็มาเลือกอะไรว่ากันไปครับ อีโมจง อีโมจิ สี นู่นนี่นั่นฮะ เสร็จแล้วก็มา create ครับ อืม เห็นไหมฮะ มันก็จะมีขึ้นมาแล้ว สมมตินี้เป็นคลิป Reel ครับ ผมก็ใส่เข้าไปคลิป Reel คลิป Reel priority ยังไงบ้างครับ สิ้นสุดวันไหน เริ่มต้นวันไหน ใครเป็นคนรับผิดชอบครับ แล้วก็เป็นแท็กอะไรครับ เป็นแท็กรีวิว อ่า เห็นไหมฮะ ง่ายไหมครับทุกคนนะ โอเคครับ ทีนี้ผมขออนุญาต recap นิดนึงนะฮะ เรามีหน้างานที่มีข้อมูลพร้อมทุกอย่างแล้ว มีชื่อหน้างาน มีคำอธิบาย มี checklist มี subtask นะฮะ แล้วก็มีองค์ประกอบที่มันเกี่ยวกับคลิปวิดีโอของเราเนาะ ผมอยากให้ทุกคนคอมเมนต์หน่อยว่าถ้าสมมติแพลนฟรีเนี่ยไม่แน่ใจว่าสามารถใช้เรื่องของ dropdown ได้ไหม ถ้าคุณใช้ไม่ได้ คุณก็อาจจะเป็น tag เอาก็ได้นะครับ มันก็จะได้แบบไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มเติมถ้าสมมติคุณอยากใช้ในเรื่องของ type วิดีโอที่คุณอยากจะ custom ขึ้นมาเพื่อให้คุณ tagging ง่ายๆว่ามันเป็นประเภทไหนบ้างเนาะ จริงๆมันใช้ tag ได้นะ แล้วต่อไปนะครับ คุณก็ได้รับรู้แล้วว่ามันมีทิปเล็กๆน้อยๆยังไงในการสร้าง checklist ขึ้นมานะฮะ ก่อนที่จะไป อี พี ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดู status ก่อนนะ โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาดูว่า status ของเราเนี่ยแบบนี้โอเคไหม ลองมาดูอีกสักรอบนึง ถ้าสมมุติเราใช้ status แบบนี้มันจะดีไหมฮะ ถ้าสมมุติคุณอยากมาตั้ง status นะ คุณต้องมาตั้ง status ตรงนี้นะครับ ตั้งค่าตรง space ใหญ่ของคุณเลยนะ อ่า คุณก็จะสามารถมาตั้งได้ มาเลื่อนเปลี่ยนได้นะครับ เสร็จแล้วคุณก็กด save template แล้วก็ apply ไปเนาะ ถ้าคุณมาเปลี่ยนตรงนี้มันจะเปลี่ยนไม่ได้นะเนี่ย เห็นไหม มันจะไม่มีเลย มันจะเปลี่ยนแค่คำได้เฉย ก็ประมาณนี้ครับใน อี พี นี้ เดี๋ยว อี พี ต่อไปเนี่ย ผมจะพาทุกคนไปอยู่ในฝั่งของ Production และไอเดียนี้เราจะถูก approve เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เนี่ยเราจะไปสร้าง list ในงานของ Production แล้วว่าจะไปยังไงต่อ ก็ อี พี นี้ขอบคุณมากครับ เราไปเจอกัน อี พี ต่อไปกันดีกว่าครับ